วิธีเซย์ฮัลโหลกับฮีโร่ในตัวคุณ วันนี้อ้อยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้จักกับฮีโร่ในตัวตนของมนุษย์ทุกคนในตัวตนของพวกคุณทุกคนนะ สิ่งนี้อาจจะฟังดูแบบไร้สาระหรือว่าฟังดูแบบเลื่อนลอย ฟังดูแบบบ้าหรือเปล่า แต่อ้อยเชื่อว่าสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณมี sense อะไรบางอย่าง ที่ถูกดึงที่ทำให้คุณถูกดึงดูดเข้ามามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะอ้อยพูดแบบนี้อยู่เสมอนะคะฮีโร่คนนี้ คุณอาจจะรู้จักเขาในหลาย ๆ ชื่อนะ ไม่ว่าจะเป็น source เป็นที่มา เป็น God เป็นพระเจ้า เป็น infinite intelligence เป็นมหาปัญญา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น จักรวาล เป็น universe นะ แต่ทุกคำเนี่ย ชี้ไปถึงสิ่งสิ่งเดียว นั่นก็คือพลังความยิ่งใหญ่ภายในตัวของพวกคุณทุกคน มันมีในตัวคุณ มันมีในตัวอ้อย มันมีในตัวของมนุษย์ทุกคนที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้เขาเกิดมาพร้อมกับคุณฮีโร่คนนี้นะ แล้วฮีโร่ของคุณคนนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะ เขามีพลังพิเศษเหมือนกับ X-Men เหมือนกับ Superman เหมือนกับ Spiderman ที่ ที่มีพลังเหนือมนุษย์นะถ้าเกิดในมุมมองของมนุษย์ทั่วไปก็จะเรียกว่าเป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อ เป็นอะไรที่มันมหัศจรรย์ แต่ถ้าเกิดคุณรู้แล้วคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะสามารถทำให้เรื่อง ที่คนอื่นบอกว่าเป็นเรื่อง เหนือธรรมชาติ เป็นเรื่องเหลือเชื่อเนี่ย กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคุณว่าคุณสามารถทำได้ เพราะมันเป็นสิทธิ์ที่มนุษย์ทุกคนน่ะทำได้อยู่แล้วเนี่ยจะมาบอกคุณถึงวิธีการในการเซฮัลโหลกับเขาเนาะก็คืออย่างแรกคุณจะต้อง รู้ก่อนว่าในตัวคุณเนี่ยมีเขาคนนั้นอยู่ มีฮีโร่คนนั้นอยู่ เริ่มข้อแรกด้วยการตระหนักรู้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้คือคุณปิดประตูให้ใส่หน้าตัวเองเลยนะ ส่วนข้อที่สองเมื่อคุณรู้แล้ว คุณห้ามปฏิเสธ คุณปฏิเสธเขาไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณปฏิเสธแล้วคุณไม่ยอมรับว่าคุณกับเขา เกิดมา คู่กัน เกิดมาเพื่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ร่วมกัน คุณก็จะไม่มีทางได้รู้จักกับเขา ก็คุณปิดกั้นตัวเองเองอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเจอคุณ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาทอดทิ้งคุณ แต่มันเป็นเพราะว่าคุณปิดกั้นตัวเองจากเขา คุณไม่ยอมรับว่ามีฮีโร่คนนั้นอยู่ในตัวคุณ แล้วคุณก็วิ่งหนี วิ่งหนีความจริงที่คุณไม่มีทางหนีพ้น วิ่งหนีความจริงที่สุดท้ายแล้ว คุณเกิดมาเพื่อค้นหามันทั้งชีวิตสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเซฮัลโหลกับฮีโร่ของคุณ หรือทำความรู้จักกับฮีโร่ของคุณให้มากกว่านี้นะคะ ตอนนี้อ้อยกำลังมีหนังสือเสียง ทำในกลุ่มปิดเป็นคลิปวิดีโอนะคะทำในกลุ่มปิด Facebook เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่ คุณสามารถรับได้ในราคาพิเศษที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คุณสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ inbox page เภสัชนอกกะลา หรือว่าที่ ไลน์ แอด แอด phesatnokkala เนาะ สุดท้ายนี้อ้อยก็ขออวยพรให้เพื่อนๆได้ค้นพบหรือว่าได้เซฮัลโหลกับฮีโร่ของพวกคุณทุกคนโดยเร็ว โอเค แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ เภสัชนอกกะลา สอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ